คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องคืนใต้กบเป็นยังไงเอ่ย
เรื่องจากเมลวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของคุณป๊อป
ค่ะ
เชื่อว่าคุณคืนใต้กบใต้กบเนี่ยเป็นภาษาอีสานก็คือแบบไปออกไปส่องกบส่องเขียด
อืม อ๋อ
อ่ามันก็เลยเรียกว่าใต้
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าคุณป๊อปกับแฟนค่ะทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ทั้งสองคนน่ะก็ทำงานเก็บเงินกันไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งคิดว่า อยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านนอก
อืม
บ้านของคุณป๊อปเนี่ยจะอยู่ที่ภาคอีสาน
อืม
ภาค
ค่ะ
อ่าแล้วบ้านภาคอีสานของคุณคุณคุณป๊อปเนี่ย เขาก็จะแบบว่าอยู่ชนบทอยู่ห่างไกล
ค่ะ
วันนั้นค่ะ คุณเจนผมเนี่ย
อืม
เสียสมาธิเลยนะครับ
เจนก็เสียเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวผมไม่มองหน้าคุณแล้วกันขอ
อาจจะมองกล้องแล้วกัน
โอเคครับ เนี่ยความน่ารักนะฮะมันเด้งโดนใจนะ
อืม
ตอนนั้นประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ก็พากันทำกับข้าวที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะกินข้าวกันเร็ว แล้วก็เวลากินก็จะล้อมวงกันกินกันไป
ค่ะ
เย็นวันหนึ่งค่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ย เธอเธอแฟนคุณป๊อปก็บอกว่าฉันน่ะอยากจะไปออกหาไต้กบกับเพื่อนๆสักหน่อย
อืม
เพราะว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เคยที่จะไปใต้กบเลย คุณป๊อปก็บอกว่าไม่ไปอ่ะเพราะว่าฉันน่ะเคยโดนผีผีหลอกมาแล้วรอบนึง
ค่ะ
ตอนนั้นประมาณสักห้าทุ่ม ออกไต้กบกันแบบนี้แหละมันทำให้เจอผีเป้า
อืม
ผีเป้าผีโพงอ่ะ
ค่ะค่ะ
แฟนคุณป๊อปก็บอกว่าไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะเพราะว่ายังไงก็ได้พาฉันไป คุณป๊อปทนแรงอ้อนไม่ไหว
อืม
แล้วก็มองดูนาฬิกา มันสองทุ่มเองก็เลยคิดว่ามันไม่น่าเจออะไรหรอก
อืมได้อยู่เวลาได้อยู่
เออได้อยู่ ทั้งสองคนค่ะก็เลยเตรียมอุปกรณ์หาไฟเอาไว้ติดหัว แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แต๊ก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 กันไป ขี่ไปแถวแถวเอ่อทุ่งนาค่ะมันจะเป็นคันนาคันแทนาขี่ไปเรื่อยๆก็เอาไฟส่องตามทางไปกบไม่ค่อยมี
ค่ะ อืม
แฟนคุณป๊อปก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปอีกต่างหมู่บ้านดีกว่า
ค่ะ
ขับเข้าไปลึกๆให้คิดบรรยากาศแบบว่ามืดตึ๊บไม่ค่อยมีไฟ ง่ายๆเลยมีแค่แสงจันทร์กับแสงจากมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็ห้างๆไฟก็ไม่ค่อยมีขับแต๊กแต๊กแต๊กไป คุณป๊อปรู้สึกอึดอัดค่ะเพราะว่าทางเนี่ยมันมืดเกิน
ค่ะ อ๋อ
คุณป๊อปก็สะกิดแฟนว่าเธอมันเข้ามาลึกแล้วนะมันจะเข้าไปตรงภูเขาแล้ว แฟนคุณป๊อปก็บอกว่าไม่เป็นไรแป๊บนึงแป๊บนึง จนคุณป๊อปรู้สึกจะอ้วก
ค่ะ
เพราะคุณป๊อปมีเซนส์มีมีเซนส์แบบสมมติว่าถ้าสัมผัสได้คือเขาก็จะรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยตบหลังแฟนป้าไปทีนึง ไอ้ด้วยความโดนตบค่ะแฟนคุณป๊อปก็เสียอารมณ์ก็เลยพากันกลับบ้าน
อืม
คืนนั้นคุณป๊อปก็เลยอาบน้ำอาบท่าคิดว่ามันน่าจะหายแล้วความกระอักกระอ่วน แต่มันไม่หายค่ะ ทั้งสองคนก็พากันเข้านอน ต้องบอกว่าบ้านของคุณป๊อปเนี่ยมันเป็นบ้านชั้นเดียวมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีโถงกลางบ้าน มีห้องนอนสองห้องค่ะพ่อกับแม่นอนห้องนึงคุณป๊อปก็นอนห้องนึงกับแฟน
อืม
คืนนั้นก็นอนกันไป คุณป๊อปฝันค่ะฝันว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงถนนของนา
ค่ะ
สักพักเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงยืนอยู่ไกลๆเลย
ฮะ
แล้วทำท่าจะวิ่งใส่
โห
ไอ้ด้วยความกลัวของคุณป๊อปค่ะก็วิ่งหนี อยู่ๆมันมีรถกระบะคันหนึ่งห้างๆ ข้างหลังกระบะจะมีคุณยายคนหนึ่งนั่งอยู่แล้วบอกว่าหนูขึ้นมาบนรถหนูขึ้นมาบนรถ คุณป๊อปก็เอามือจับยาย จังหวะนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นถึงตัวคุณป๊อปแล้วเอามือคว้าขาไว้
โอ้ย
เออคว้าขาอย่างนี้เลยแล้วทีนี้คุณป๊อปก็บอกถีบถีบถีบจนผีตัวนั้นน่ะหลุดออกไป คุณป๊อปก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะไอ้ด้วยความกลัวมันก็แบบเหมือนตัวเองไปวิ่งมาเหงื่อเต็มไปหมดเลย
อืม
จังหวะนั้น คุณป๊อปรู้สึกว่าขาข้างขวาตัวเองอ่ะมันเหมือนมีอะไรเย็นๆจับอยู่ คุณป๊อปก็ลืมตาไป
ค่ะ
ผู้ชายที่อยู่ในฝันมาจับขาจริงๆแล้ว
เฮ้ย
อยู่ในห้อง
โห
คุณป๊อปเห็นชัดเจนเลยว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะหัวเกรียนแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวขาดขาดกางเกงขาสั้น แล้วก็ยืนยิ้มอยู่แล้วก็บอกว่า ตามกูไปตามกูไปเหมือนจะเอาคุณป๊อปไปอยู่ด้วย
อ่า
คุณป๊อปค่ะถีบถีบอีกรอบนึงแล้วก็เอาขาเนี่ยเข้ามาในผ้าห่ม ตัวเองเนี่ยเอาผ้าคลุมหัวแล้วก็ท่องคาถาไปเรื่อยๆท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่เป็นภาษา
อ่า
จนผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เจ้ากรรมปวดฉี่
อืม
แฟนก็นอนอยู่ข้างๆ คุณป๊อปก็เอาแขนอะตึกตึกตึกตื่นตื่น
เฮ้ยสะกิดหน่อยอ่า
ตื่นแม่เออแฟนไม่ตื่น
โอ้ย
คุณป๊อปก็เลยใช้ความกล้าค่ะคว้าโทรศัพท์เปิดไฟฉายแล้วก็เปิดประตูประตูห้องออกไป จังหวะนั้นมันมีเสียงเก้าอี้ที่อยู่หน้าบ้านค่ะลากคลืด คุณป๊อปก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยเป็นไอ้ด่างปะวะ พอยืนฟังดีๆค่ะ มันลากอีกรอบหนึ่ง และก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้านปัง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  จนคุณป๊อปสะดุ้งแล้วก็ไม่เข้าห้องน้ำเลยตอนนั้น
อืม
คุณป๊อปก็เลยกลับไปคุมโปงอีกรอบหนึ่ง พอเช้ามาค่ะก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับแม่แล้วก็แฟนฟังเพราะว่ากลัวว่าเขาจะกลัว แต่คุณป๊อปสันนิษฐานว่าผีจากตรงนาเนี่ยมันน่าจะตามมา
แน่นอนอืม
เพราะคุณป๊อปเป็นคนขวัญอ่อนด้วย
ค่ะ
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้แหละ
โคตรโหดโหดอยู่นะ
โหดสิ
เอ้ย
เออผีผีต่างจังหวัดนี้คือก็โหดเหมือนกันนะ
แล้วแล้วมาแบบถึงเนื้อถึงตัว
อ่าบายขา
อ๋อ
บายขาเลยพอบายขาปุ๊บ มันเย็นไง
อืม
ขนลุกตั้งเกเรเลยตอนนั้น
เออมันจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เราสัมผัสอ่ะมันไม่ใช่คนอ่ะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างจริงๆคุณผู้ชมผู้ฟังมันจะไม่เย็นหรือมันก็จะ
ค่ะ ใช่
บางทีมันรู้สึกเหมือนลมนะแต่ก็รู้สึกว่าจับได้อะ
เออ เจนเคยใช่ไหมคะ
เคยที่นิวซีแลนด์เนี่ยแหละ
อ่า
คือรู้สึกว่ามันไอเรื่องแรกอะที่บอกว่ามีคนมาจับมืออะ
อืม
มันรู้สึกว่า
ยังไงคะ
มันรู้สึกเหมือนมันมีลมแต่ก็รู้สึกว่าโดนจับอะ คือมันเย็น
เหมือนรู้เลยว่านี่คือมือแต่มันเย็นๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ
มันรู้สึกปืระมาณนั้น
ม อืม
อืม ก็เลยค่อนค่อนข้างเชื่อนะเหมือนที่เหมือนที่พี่พีของเราเชื่อเรื่อง ว่ามันมีสองคนอะ doppelganger อะ
อ่า
เรื่องเรื่องคุณพี่ท่านหนึ่งอ่า
นามสมมุติเนาะ
นามสมมุติ
ชอช้าง
ชอช้างคุณช้างเออเจอเจอเหมือนว่าเขามีสองคน
อืม ใช่
เออเรื่องแบบนี้ก็เลยแบบคือเชื่อนะ
เชื่อเชื่อพี่แอนก็เชื่อเหมือนกันเรื่องนี้นะ
อ่า อ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นสำหรับใครที่มีเรื่องจากเมล
อืม อ่าใครที่มีเรื่องจากเมลนะคะก็ส่งเข้ามาในอีเมลของ the ghost radio thailand at gmail dot com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ